ในแต่ละวันเนี่ยเมื่อเวลาล่วงเลยไปนะครับจนถึงประมาณ4 ทุ่มขึ้นไป เวลาเราจะกดสั่งแกร็บไม่มีร้านเปิดนะฮะสิ่งหนึ่งที่ สามารถทำให้เราดำรงชีวิตต่อไปได้ในทุกๆคืนนะฮะนั่นก็คือมาม่านั่นเองหรือที่เราเรียกกันว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ คือเกมนี้เนี่ยเขาต้องการจะสื่อบรรยากาศถึงคนที่หิวข้าวตอนกลางคืนนะฮะแล้วไม่มีอะไรกินให้รู้ถึงความน่ากลัวถึงความกดดันในการที่ต้องทำอาหารตอนกลางคืนนะฮะบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนี่คือเกม horror นะฮะแต่มาต้มมาม่า โอ้ฉันสลบไปเมื่อกี้ ต้องไปหาอะไรมากินสักหน่อยละ นอนหน้าทีวี เป็นเกมผีที่เราต้องต้มมาม่าใช่ไหม นี่คือบ้านเรา เกมผีทุกเกมนะฮะเจ้าของบ้านคือรวยมากบ้านหลังใหญ่ ปิดได้ด้วยแล้วจะเปิดทำไม หิวซะแล้วตอนนี้ทำไงดีที่ต้มมาม่าอยู่ไหนห้องครัวนี่ห้องอะไร ห้องใต้ดิน โอ้โหอยู่คนเดียวบ้าน2 ชั้น 3 ชั้น อันนี้ไงห้องครัว นี่อะไร สูตรการทำมาม่ายังต้องจดสูตรอีกเหรอทำมาม่าเนี่ยมีน้ำมีเส้นก๋วยเตี๋ยวมีไข่มีไส้กรอกมีเครื่องปรุง โอเค โอ้จานก็ไม่ล้าง ต้มที่ไหนล่ะมาม่าอยู่ไหน อันนี้ไงไส้กรอกอันนี้คืออะไรไข่ มาม่าอยู่ไหนเนี่ย มาม่าถ้วยสะอาดแล้ว นี่คือสะอาดแล้วเหรออ๋ออันนี้สะอาดใช่อันนี้ยังไม่สะอาด หิวฮะหิว นึกภาพตามนะฮะเวลาเราหิวโอ้ อ๋อไฟไม่ค่อยดี ยังไม่ได้ซ่อม อันนี้ที่ต้มใช่ไหมน้ำอยู่ไหนน้ำก๊อกเหรอ อ้าวก๊อกพัง ลงไปดูข้างล่างโอ้มาพังอะไรตอนนี้ <laughs> ห้องเมื่อกี้ใช่ไหม ไปดูข้างบนก่อนได้ไหม ไฟดับ ไฟดับไปแป๊บหนึ่ง โอเค สวิตช์ไฟ โอ้ห้องเยอะมาก ห้องอย่างเยอะ นี่ห้องนอนนี่ก็เปิดไฟทิ้งไว้ด้วยการต้มมาม่ากินตอนกลางคืนทำไมมันยากขนาดนี้ เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงประตู ใช่ไหม เสียงประตูห้องไหน แล้วยิ่งถ้าเกิดอยู่ข้างบนนะ ที่ต้มมาม่าอยู่ข้างล่างนี่คือ รอกินพรุ่งนี้เช้าเลยดีกว่าไม่ลงมาหรอก <laughs> ใช่ไหม ทนหิวไป แต่บางทีก็ทนไม่ไหวไง อ่ะไปดูก๊อกน้ำหน่อย น้ำไม่ไหล ไฟอย่าดับนะ อ๋อตรงนี้ที่รั่วเอ้ยเหยียบอะไร อ่ะฮะ นี่อะไรเนี่ย เทปกาวอย่าบอกนะว่า อ่ะฮะ ต้องหาอะไรมาอุดรอยรั่ว เทปกาวเนี่ยนะ <laughs> มันอยู่เหรอ ลองดู ได้จริงด้วย สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อ อุ๊ย เสียงอะไร เปิดไฟ อ๋อกด L อ้าวประตูปิด เสียงอะไร เสียงอะไร นั่นใครอะ หิวมาม่าเหรอ มากินด้วยกันไหม มาทำอะไรตรงนี้ น่าจะหิว บอกแล้วอย่าหิวตอนกลางคืนมันลำบาก อะไรเนี่ย อาจจะหลงทางมาแถวนี้ เนี่ยมันลำบากมากเลยนะฮะกับการต้มมาม่าตอนกลางคืน ไม่หิวเป็นดีที่สุด 2-3 ทุ่มถ้าเกิดรู้ตัวว่าเริ่มหิวหาอะไรกินก่อน ไม่งั้นจะลำบาก ปิดไฟฉายไป โอ้โหมีด ทำไมมาอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ จะโกรธแค้นอะไรกันนักหนาแค่มาต้มมาม่าแค่นี้ ถามหน่อย ผีบ้านผีเรือน บอกดีๆก็ได้ว่าหิวจะต้มเผื่อ นี่ห้องไหนเนี่ยอันนี้ล็อก อันนี้ อ๋อห้องน้ำโอ้โห ล้างบ้างไหม ถามหน่อย ล้างบ้างไหมห้องน้ำ โอ้โห ล็อก ไปต้มมาม่า เปิดน้ำแล้ว แล้วมาม่าอยู่ไหนยังไม่เจอเลย เอาน้ำมาต้มก่อน โอ้โหเต็ม มันต้องแบบประมาณ1 ใน 3 ส่วนเฮ้ยตามหลักที่ถูกต้อง เติมเต็มอย่างนี้จืดหมด วางให้มันตรงๆหน่อยต้องหาอะไรมาคน มันยังไม่ได้ใส่เส้นไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยนะคนแล้วเหรอ ช้อนคนได้ไหม อ๋อฮะต้มช้อนด้วยเดี๋ยวนะ อุ้ย <laughs> ช้อนคนเอง กำลังเดือด รอสักครู่ ต้องคนน้ำด้วยเหรอเฮ้ยมันคนเองอะเฮ้ยเจ๋งแฮะ เครื่องทำมาม่าอัตโนมัติใส่เส้นเองไหมล่ะ ปัญหาคือมาม่าอยู่ไหน มีแต่ไส้กรอกกับไข่ อ่าฮะต้องรอกี่นาที3 นาที ควันยังไม่ขึ้นเลย นี่ไงต่อไปต้องใส่เส้นนะฮะคิดว่าอยู่ในห้องเก็บของ ทำไมไม่เก็บไว้แถวนี้ครับถามหน่อย มาม่าควรจะอยู่ห้องครัวสิหยิบง่ายๆต้มง่ายๆ ไปอยู่ที่อื่นหมด ห้องเก็บของ ไม่ต้องนอนแล้ววันนี้ ห้องเก็บของคือตรงไหน ข้างล่าง ข้างล่างเมื่อกี้ไม่มีนะ Check my noodle เดี๋ยวสิห้องเก็บของอยู่ไหน อ๋อนี่ไงอู้ อันนี้ก็จะมากินมาม่าด้วยเหรอ อันไหนคือมาม่านี่ไงนี่ไงโอ้เหลือห่อเดียวเหมือนเป็นซุปเห็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะมาม่า แล้วก็ นี่ใส่เส้นเข้าไป อ่ะฮะแล้วเครื่องปรุงล่ะ ยังไงต่อ ใส่โทรศัพท์ ดังแป๊บหนึ่ง เส้นอืดหมด ยังไม่ได้รับเลย ยังไม่ได้รับเลย มีเสียงมาจากข้างบนเสียงกรี๊ด มีเสียงกรี๊ดมาจากข้างบน มาจากไหน เสียงอะไร ไม่เห็นมีใครเลย โอ้ทำไมต้มมาม่ามันยากเย็นอย่างนี้ ไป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  เส้นอืดหมดแล้ว ต่อไปทำอะไรนะ ใส่ไข่โอเค ไข่หยิบไงอะใส่ทั้งกล่องเลยเหรอ ใส่ไข่ไปครึ่งฟองหยิบมากล่องหนึ่ง เสียงใครเคาะประตูแล้วนี่ก็คนอยู่นั่นแหละไม่ต้องคนแล้ว ใครเคาะประตูเนี่ย อันนี้เหรอ ประตูล็อกเปิดไม่ได้ ใครครับใครเคาะประตูเมื่อกี้ ได้กลิ่นมาม่าใช่ไหมหิวแล้วสิ <laughs> มีแค่ห่อเดียว โอ้ยนี่ก็ขยันเปิดประตูกันจริง โอ้โห ประตูไหน ประตูไหนมาสิมา มากินด้วยกันเลยมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อถูกแล้ว มาก็มาพร้อมกันทีเดียวเลยมา มาทีละคนสองคน จะต้มเสร็จไหมวันนี้ต่อไป คือ ใส่ไส้กรอก นะฮะ แล้วก็คน ปรุงเข้าไป ได้ยัง อีกนิดนึงขาดอะไรอีกอ่ะ ขาดถ้วย ถ้วยนี้เหรอ ถ้วยนี้เหรอ ต้มเผื่อจริงด้วย ตักมานิดนึง บอกแล้วอย่าทำกับข้าวตอนหิวเราจะทำเยอะ ให้เจ้าที่ใช่ไหมอันนี้ ถ้าหิวก็มากินนะ เราขอในหม้อ พอไหมเนี่ยถ้วยหนึ่ง โอ้ ต้องเอาถ้วยนี้ไปกินจริงเหรอ อ๋อไปกินบนที่นอน <laughs> ไปกินบนที่นอน บ้าไปแล้วทำไมไม่นั่งกินตรงนี้ให้ดีๆโต๊ะกินข้าวก็มี ไปกินบนที่นอนแล้วไอ้ที่หม้อต้มนี่ล่ะ เหลือไว้ต้องหม้อหนึ่งต้มเผื่อใคร โอ้ ชีวิต กินข้างล่างก็ได้ ที่นอนทีวีก็ไม่มีขึ้นมากินข้างบนทำไม11 นาที <laughs> คนปกติคนจะใช้เวลาแค่ประมาณ 3-5 นาทีใช่ไหมในการต้มมาม่า <laughs> ผมปาไป11 นาที ต้มนานเกิน โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ